มีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นในห้วงอวกาศอันไกลโพ้น และครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ทฤษฎี หรือจินตนาการจากหนังไซไฟ แต่มันคือสัญญาณของสิ่งมีชีวิตที่ใกล้ความเป็นจริงมากที่สุดที่มนุษย์เราเคยค้นพบ รู้จักดาว K2-18b ไหมครับ มันคือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ อยู่ห่างจากโลกของเราไปถึง 124 ปีแสง ใหญ่กว่าโลกประมาณ 8 เท่า และนักวิทยาศาสตร์จัดให้มันอยู่ในกลุ่ม Hycean Planet คือดาวที่มีทั้งไฮโดรเจนในชั้นบรรยากาศ และอาจมีมหาสมุทรครอบคลุมพื้นผิว ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ได้ใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ตรวจจับก๊าซในชั้นบรรยากาศของ K2-18b ได้สำเร็จ และสิ่งที่พวกเขาพบนั้นน่าตกใจมากครับ ก๊าซที่ว่าคือ DMS Dimethyl Sulfide บนโลกของเราก๊าซนี้ถูกผลิตโดยสิ่งมีชีวิตเท่านั้น โดยเฉพาะแพลงก์ตอนพืชและแบคทีเรียในทะเล นี่ไม่ใช่แค่กลิ่นทะเลเฉยๆนะครับ DMS ถือเป็นลายเซ็นทางชีวภาพ หรือ Biosignature ที่สำคัญมากในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก และการเจอมันบนดาวอีกดวงหนึ่ง มันคือหลักฐานที่ใกล้ความเป็นจริงที่สุดที่เราเคยมี ศาสตราจารย์นิกู มัทุสุธรรม ผู้นำการวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์กล่าวว่า ถ้าเรายืนยันได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตบน K2-18b จริง มันอาจหมายความว่าชีวิตในจักรวาลนั้นพบได้ทั่วไป ไม่ใช่แค่ที่โลกของเราเท่านั้น แน่นอนครับ วงการวิทยาศาสตร์ยังไม่ฟันธงเต็มร้อยว่า DMS บน K2-18b มาจากสิ่งมีชีวิตแน่นอน เพราะอาจมีกระบวนการทางเคมีหรือธรณีวิทยาอื่น ๆ ที่เรายังไม่เข้าใจ แต่นี่คือก้าวใหญ่ของการค้นหาชีวิต และโลกใบถัดไปที่อาจมีใครรอให้เราค้นพบอยู่ บางทีเราอาจไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในจักรวาลนี้จริง ๆ ก็ได้นะครับ และในอนาคตเราอาจมีเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างออกไปแค่ไม่กี่ร้อยปีแสง ถ้าคุณอยากรู้ว่าชีวิตนอกโลกเป็นอย่างไร คอมเมนต์บอกผมสิครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม TopTalk ไว้นะครับ